แม่ฮ่องสอน แอวเลยเจ้าอากาศกำลังดีเจ้าเลยเคยไปแล้วเจ้า <laughs> อุ้ยขอบคุณมากครับพี่ พี่ชื่ออะไรครับ พี่ฟอร์ดเข้าวัด ได้ไหมครับ ทำไมอ่ะ เข้าได้อยู่แล้ว เข้าได้อยู่แล้ว อ่ะอันนี้ขอสอบถามแบบจริงๆนะครับ ขอสอบถามแบบผู้รู้หน่อยคือ อันนี้ฟอร์ดไม่รู้จริงๆว่าถ้าผมไปน่านอะอย่างที่ผมชอบไปอย่างที่ผมชอบไปเชียงใหม่ใช่ไหมคือมันสะดวกสบายอย่างแรกคือหนึ่งเลยถ้าผมขับรถไม่เป็นใช่ไหมอันนี้มันจะเป็นปัญหาเลยถ้าสมมติว่าผมขับรถไม่เป็นอะไรเงี้ยถ้าผมไปเชียงใหม่อะมันจะมีสะดวกสบายใช่ไหมมันมีเช่ารถได้อย่างเงี้ยเรามีเงินแล้วเช่ารถได้ใช่ไหมแต่ถ้าไป อย่างน่านอย่างเงี้ยอะถ้าผมไปน่านอะมันจะมีแบบ รถที่เช่าแบบไม่ได้ขับเองไหมครับมีคนแบบขับให้อย่างแบบเชียงใหม่เขาจะเป็นรถแดงอย่างเงี้ย ถ้าเป็นน่านเงี้ยผมจะแบบอยากไปสปันอย่างเงี้ย ผมต้องไปยังไง น่านเช่ารถแต่ว่าผมก็ขับรถไม่เป็นอ่ะ อ๋อมีพร้อมคนขับเหมือนกันแล้วถ้าสมมติว่า มีพร้อมคนขับอะถ้าสมมติว่าไปปุ๊บผมจะกลับมาอย่างเงี้ยเขาจะรอไหมหรือว่า <laughs> ฟอร์ด หรือว่าฟอร์ดจะลงมาจากสปันอีกทีหนึ่งเงี้ย เนี่ยประสบการณ์ไม่เคยเลยเที่ยวคนเดียวอย่างเงี้ยยังไม่เคยมีแต่ว่าอยากไป ผมขับให้ได้ครับ ไปหัดขับรถมอเตอร์ไซค์ก่อนเถอะ สปีนสปัน สวยมากจริงครับอยากไปอ่ะมีพร้อมขับส่งทุกจังหวัดเลยครับจริงเหรอครับโอ้โหดีเนาะ สมมุติไปนู่นล่ะไปไหนพอรู้นะว่าพี่จะพิมพ์ว่าอะไรอ่ะ แหม กะจะให้เข้าเรื่องนั้นให้ได้เลย โบกรถ10 ล้ออ่ะพี่ลองคิดดูถ้าฟอร์ดโบกรถ10 ล้ออ่ะฟอร์ดก็ต้องแบบ แปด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  เหมารถ พร้อมคนขับเลยโอ้โหดีเนาะ แล้วถ้าฟอร์ด โดน อันนี้เหรอพี่ เขารอครับ อารมณ์ประมาณ อ๋อเขารอครับอารมณ์ประมาณพาเที่ยวเลย ดีว่ะ แต่ก็ค่าใช้จ่ายก็น่าจะจุกๆอุ้ยลืมไปไม่มีตังค์ว่ะ แย่เลย เช่ารถเลยโอเคครับน่านน่าไปมาก จริงเหรอโบกรถ10 ล้อสนุกนะลูกแม่เคยจริงเหรอครับ หาแฟนจังหวัด หาแฟนจังหวัดละคนไปเลย โอ้โห ฟอร์ดไม่ใช่คนแบบนั้น เอาจริงฟอร์ดรักใครรักจริงดิ ไม่เชื่อหรอ ขอเพลงหล่นหายระหว่างทางครับ ซ้อม feel เหนือก่อนเลย ง่วงก็ไปนอนสิโอ้โห ง่วงก็ไปนอนจะบอกทำไมแบงค์ น่านมาแบบเงาๆนี่บรรยากาศอะไรหรือเอ้าฟอร์ดไปแบบมีความสุขไม่ได้เหรอจะให้ฟอร์ดเหงาอย่างเงี้ยเหรอ ฮึ กินข้าวก่อนนอนไหมครับจาน ไม่ครับเพิ่งกินเสร็จเมื่อกี้ แต่กินนมไป2 กล่องด้วย แวะแอวแพร่บ้างนะลูกอุ้ยแพร่ก็น่าสนใจทางผ่านไหมฟอร์ดมีสเปคสาวไหมคะอยากรู้ไหมว่าฟอร์ดชอบแบบไหนชอบสาวแบบไหนฟอร์ดชอบสาวสอง หาแฟนเร็วๆนั่งรถ เที่ยวไปเที่ยว กำลังจะแบบกำลังจะยิ้มเลย ทำไมเราน่ารักจัง <coughs> โสดนั้น <laughs> สาวสองคนเหรอ เอา ไม่บอกหรอกยังไม่มีหรอก ยังไม่มีหรอกฟอร์ดอยู่โสดๆแบบนี้ไปก่อน ดีแล้วมีความสุขดีครับตอนนี้ รู้สึกว่าสบายใจขึ้นเยอะเลย รักเลยรักเลย <coughs> จะไว้ผมแล้ว เมฆ จกละจกละ พีเคค่ะพีเคอะไรครับ ค่อยมาปีหน้าตอนนี้พี่ไม่ว่างเฮ้ยจะพาเที่ยวเหรอ พี่แพท เชียงใหม่กับพี่ไหมไปเดือนธันจริงเหรอพี่ก้อยฟอดเกรงใจดิ โสดเรื่องจริงสิ่งเรื่องลือเอาพูดตรงๆนะเกิดมานี่แบบ อุ้ยมันพูดได้เหรอ เรื่องลามกแบบนี้มันพูดในไลฟ์ได้ไหมไม่ได้หรอกมั้ง อยากเล่าอ่ะฟอร์ดไปเล่าในไหนได้บ้างถ้าสมมติว่าแบบใน TikTok อ่ะเขาจะถ้าพูดเรื่องแบบเนี้ย มันจะโดน TikTok กันยังไง เขาจะแบบมีคำพูดอะไรเงี้ย ถ้า ไม่อย่าตลก ถ้าฟอร์ดเล่าอ่ะมันจะอันนี้แน่เลยอ่ะ <laughs> ไม่ต้องพูดหรอกเนาะ ไม่แต่ฟอร์ดเรียนแต่ฟอร์ดอะเรียนครูพละไงฟอร์ดเรียนครูสุขาฟอร์ดก็สอนได้ <laughs> อุ้ยถ้าพูดไปอ่ะฟอร์ดว่าฟอร์ด เป็นติดเทรนอีกแน่นอนเลยโอ้ตาย อย่าเล่า <laughs> โอเคขอผ่านเรื่องนี้ดีกว่า ไม่เล่าดีกว่า ขอผ่านเรื่องนี้ ไม่ต้องพูดโอเคไม่พูดละ เดี๋ยวหาช่องที่รู้สึกว่า อย่าเลยโอเคไม่เล่าดีกว่าเดี๋ยวหาช่อง ที่มันแม่นี่ดีกว่า ไม่โดนอะไรเงี้ย ผ่านขอผ่านก่อนแล้วกัน จริงๆขอผ่านก่อน พูดไม่ได้ครับเดี๋ยวมันจะปลิว มันพูดไม่ได้จริงๆเดี๋ยวบินถูกครับเราเซฟช่องเราก่อนดีกว่า ถ้าอยากรู้นะครับเดี๋ยว ในอีกแอปหนึ่งมันได้ปะวะ แต่ว่ามันเป็นความรู้นะครับ มันเป็นความรู้ถ้าฟอร์เล่าไปมันเป็นความรู้ <laughs> รถทัวร์ไม่ลงแต่ระเบิดลงเนี่ยอันนี้ฟอร์ดรู้สึกว่าจริงแน่ถ้าสมมุติว่าฟอร์ดพูดไปนะ ฟอร์ดว่ามันเป็นเรื่องที่แบบ เดี๋ยวติดเทรนทวิตอีก อุ๊ยขอโทษลืม ความรู้สุขศึกษา ถ้าฟอร์ดเล่าไปคนทุกคนรู้แน่เลยอ่ะมันหมายความว่าอะไรอ่ะ แต่เกิดมายังไม่เคยเลยว่ะ เครียดอ่ะ อีกห้องสีชมพูห้องนี้สีอะไร สวัสดีครับครูฟอร์ดใครๆก็รู้ใช่ใช่ไหมเมฆถ้าเขาเล่าไปอ่ะเขาว่า ทุกคนรู้ มันแบบ เกิดมายังไม่เคยเปิดสิ ใช่เชื่อไหมล่ะถ้าฟอร์ดพูดอ่ะเชื่อไหม ยังไม่เคยจริงๆ อันนี้พูดจริงๆอ่ะหน้าแบบนิ่งๆเลยไม่เคยอะ ฟอร์ดทำอะไรถึงบอกให้ปล่อยเขาไปไม่ได้ทำอะไรเลยนะไม่ได้ทักข่าวไม่ได้อะไรเลยนะ ฟอร์ดก็งงเหมือนกัน ไม่ได้ทำอะไรครับ ดำเนินชีวิตของเราอย่าไปเสียเวลากับอันนี้ไม่ดีนะครับพี่คอมเมนต์นี้ไม่ดีนะครับผมรู้สึกว่า อย่าไปเม้นแบบนี้นะ ให้เกียรติครับให้เกียรติทุกคน หน้าส่งชุดชุดส่งคนคนส่งของ เกือบจะดีแล้วเฮ้ย เดี๋ยวบล็อกไอ้เมฆก่อนพูดเล่น ไม่ต้องพูดดีที่สุดได้แฟนใหม่ยังเลย ใช่ครับพี่วันชัยนะครับพี่วันชัยก็เป็นคนแบบดีคนหนึ่งเตือนฟอร์ตลอด ไม่เคยครั้งเดียวจริงๆอันนี้พูดจริงๆด้วยเกียรติของข้าข้าสัญญาว่าข้อหนึ่ง <laughs> ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์นะครับผม เหงาบอก็เหงาอยู่นะพี่มันเหงามากเลยนะถ้าฟอร์ดได้มาคุยแบบเนี้ยมันมีคนเม้น อะไรอย่างเงี้ยดีเลย พูดเรื่องอื่นเอาให้พูดเรื่องไหนล่ะอยากรู้เรื่องอะไรล่ะ ก็อยากรู้แต่เรื่องที่พูดไม่ได้นั่นแหละ แมนบอ ก็อยากรู้แต่เรื่องที่พูดไม่ได้ น้องฟอร์ดน่ารักเนาะจริงเหรอ อยากฟังเรื่องนั้นแหละ มันพูดไม่ได้เดี๋ยวมันจะโดนปลิว เรื่องสุขมันแบบมันเป็นเรื่องแบบสุขศึกษา สุขศึกษา ม.5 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 จริงๆ พูดภาษาลูได้ไหมไม่ได้พูดได้แต่ภาษาเขมร แต่ว่าแบบ ถ้าพูดช้าๆฟังช้าๆฟังได้นะ เหมือนมีคนสอนมาว่าถ้าสมมติว่าฟอร์ดอย่างเงี้ย ฟูดหลอดอะไร <laughs> ไม่รู้อะ ตั้งกล้องนิ่งๆเวียนหัวได้ครับได้ ที่ผ่านมาฟอร์ดโพสไม่ตอบแล้วกันไม่ได้โพสใหม่ใครนะครับ อยากให้แต่งตัวหล่อๆเหมือนแต่ก่อนอยากให้แต่งตัวหล่อๆเหมือนแต่ก่อนเอาก็ฟอร์ดต้องไปสอนอ่ะฟอร์ดต้องแต่งตัวเป็นครูดิพี่จะให้ฟอร์ดใส่สูทไปสอนบอ <laughs> ให้ฟอร์ดใส่สูทไปสอนนี่ <coughs> มันก็ไม่ได้ไหมอ่ะ ใส่ชุดเล่นไปสอนอย่างเงี้ยเหรอเกงยีนมันก็ไม่ได้ฟอร์ดกระโดดตบอะไรอย่างเงี้ยกระโดด ยืดแข้งยืดขา เป็นครูที่นี่แมนครับ เป็นครูครับครูสะดอ พูดภาษาบุรีรัมย์หน่อยสเดยบัต โตนาเทสเดโนซีบายฮารุย รุยตรุยกระนำ บ่ง่วงบอกครูกี่โมงแล้วเนี่ย กี่โมงแล้วตอม จะได้นอน
4 ทุ่ม 37
โอ้ 4 ทุ่มครึ่งแล้ว